คุณลุงเคยเห็นรถไฟฟ้า Suzuki รุ่นนี้ไหมฮะ ที่ชาร์จแบต มันจะไม่ขึ้นโชว์ที่หน้าจอ เนี่ย มันเป็นที่ชาร์จแบบนี้คุณลุง ผมว่ามันแปลกๆ อืม ผมเสียบปลั๊กเข้าใหม่ ขึ้นเสร็จแล้วมันก็ดังอย่างเงี้ย แล้วก็กระพริบ แล้วก็ร้อง ถ้าภาษาญี่ปุ่นไฟฝั่งขวาเนี่ย คือเป็นไฟชาร์จ มันต้องไม่กระพริบ จริงๆแล้วผมอ่านตามอันเนี้ยภาษาญี่ปุ่นนะฮะ ฝั่งขวาเวลาชาร์จอยู่มันต้องขึ้นขึ้นไฟแบบไม่กระพริบ ฝั่งซ้ายมือภาษาญี่ปุ่นข้างล่างนี่มันแปลว่าไฟเตือน ซึ่งเสียบแป๊บนึงไฟเตือนเลย แปลว่ากล่องมีปัญหาใช่ไหมครับ ปกติถ้าเจอรุ่นนี้คุณลุงก็คือเสียบชาร์จเสร็จปั๊บแล้ว ไฟสีเขียวต้องค้าง พอถ้ามันเต็มเนี่ยมันต้องกระพริบ อันนั้นถึงจะปกติ ผมว่าอย่างนั้นนะ